ค่ะถนนเข้าบ้านค่ะทอนก็เลยมานั่งชมวิวทิวทัศน์ตรงนี้เนาะค่ะเนาะเอาบรรยากาศมา ฝากพี่ๆทุกคนนะคะ สวัสดีนะเดินชมวิวทิวทัศน์นะคะ ทุกคน เจริญหูเจริญตาค่ะ เพราะว่าเขามองไปทางใดก็เขียวนะคะ ทุกคนเขียวค่ะ เขียวงามมากเลยค่ะ ธรรมศาสตร์ยังว่าอยู่พี่น้องเอ้ย บรรยากาศเย็นสบายแบบนี้นะคะ ทุกคนค่ะ ดูค่ะ อันนี้สนามวงมุนนะคะเด้อ สนามวงมุนนะคะนี่ค่ะ จะเดินดูบรรยากาศนะคะ ทุกคนค่ะ เสียงค่ะมันมืดครึมๆเย็นๆสบายนะคะ ทุกคน พาดูนะคะ พาเดินดูนะคะ ทุกคนค่ะ บรรยากาศนะคะ ดูค่ะบรรยากาศนะคะ ฮัลโหลสวัสดีนะคะ ทุกคนวันนี้ก็เอาวิวทิวทัศน์มาฝากนะคะ ทุกคนบรรยากาศดีมากเลยค่ะ บรรยากาศค่ะดีไหมคะ ทุกคนค่ะ มีทอนผ้าเดินนะคะ ทุกคน เห็นไหมคะพี่น้องคะเห็นไหม เหมือนฝนจะตกแล้วค่ะ แต่ยังไม่ตกนะคะ เดี๋ยวผ้าเดินดูนะคะ ทุกคนคะเดี๋ยวเอาตัวอีหน่อยก่อนค่ะ <laughs> เพราะว่า ถือมาปลูกต้นไม้เนาะค่ะเนาะ เห็นไหมคะพี่น้อง เย็นสบายค่ะ วันนี้ทำงานเสร็จแล้วนะคะ ทุกคนก็เลยมาค่ะพี่น้องค่ะ สวยงามมากเลยค่ะ ค่ะถนนเข้าบ้านค่ะทอนก็เลยมานั่งชมวิวทิวทัศน์ตรงนี้เนาะค่ะเนาะเอาบรรยากาศมา ฝากพี่ๆทุกคนนะคะ สวัสดีนะคะพี่น้องค่ะ สวยงามมากเลยค่ะ เห็นไหมคะทุกคน สวยไหมสวยไหม ยอดเขาย่ามเสาเนาะค่ะเนาะเพราะเสาบันไดเนาะค่ะสายแล้วค่ะ ตอนนี้สายๆแล้วนะคะ บรรยากาศดีมากเลยค่ะ วันนี้ค่ะ คอยดูนะคะพี่น้องค่ะ คอยดูนะคะ บรรยากาศค่ะ ดีไหมคะ ทุกคนค่ะ มีทอนผ้าเดินนะคะ ทุกคน เห็นไหมคะพี่น้องคะเห็นไหม เห็นไหมคะทุกคน สวยไหมสวยไหม ยอดเขาย่ามเสาเนาะค่ะเนาะเพราะเสาบันไดเนาะค่ะสายแล้วค่ะ ตอนนี้สายๆแล้วนะคะ บรรยากาศค่ะ ดีไหมคะ ทุกคนค่ะ มีทอนผ้าเดินนะคะ ทุกคน เห็นไหมคะพี่น้องคะเห็นไหม บรรยากาศนะคะธรรมศาสตร์กะเขียวงามค่ะ ทุกคนค่ะ <coughs> ถ้าบ่มีอันนี้เขามาเขาบ่มีหรอกค่ะคนเขามานะคะ มีแต่ทอดอยู่หนาดค่ะทุกคนนี่ค่ะ เห็นมอบรรยากาศข้างหลังทอดนะคะ ทุกคนเห็นไหมคะทุกคน สวยไหมสวยไหม ยอดเขายามเช้าเนาะค่ะเนาะ บ่เช้าปานใดดอกค่ะ สายแล้วค่ะ ตอนนี้สายๆ แล้วนะคะ ดูค่ะบรรยากาศนะคะ ฮัลโหล สวัสดีนะคะทุกคน วันนี้ก็เอาวิวทิวทัศน์มาฝากนะคะทุกคน บรรยากาศดีมากเลยค่ะ เครื่องทำความสะอาดอยู่เนาะค่ะ ค่ะ บ่เป็นหยังเนาะค่ะ เสียงเพิ่นก็ดังอยู่ แต่ก็อยู่ไกลกะทอนอยู่เนาะค่ะเนาะ ไม่เป็นไร บรรยากาศนะคะทุกคนค่ะ เมื่อคืนก็ฝนตกปรอยๆ นะคะทุกคน ฝนตกปรอยๆ มากค่ะ บ่แฮงเฮาก็เย็นอยู่เนาะค่ะเนาะ ทุกคนเนาะ บ่แฮงก็เย็นอยู่ค่ะ ดูค่ะบรรยากาศนะคะ ฮัลโหล สวัสดีนะคะทุกคน วันนี้ก็เอาวิวทิวทัศน์มาฝากนะคะทุกคน บรรยากาศดีมากเลยค่ะ อ๋อ นี่ค่ะ เดินชมบรรยากาศนะคะทุกคน วันนี้ก็บรรยากาศดีมากเลยค่ะ เห็นไหม บรรยากาศสดชื่นมากเลยนะคะ เห็นบ่คะพี่น้อง เย็นสบายค่ะ วันนี้ทำงานเสร็จแล้วนะคะทุกคน ก็เลยมาเก็บวิวสวยๆ มาฝากเนาะค่ะทุกคนเนาะ เห็นบ่ค่ะ เห็นบ่พี่น้องคะ สวยไหม สวยไหม ร่มรื่นไหมคะทุกคน เนี่ยค่ะพี่น้องคะ เห็นบ่คะ ดูค่ะพี่น้องคะ เหมือนฝนจะตกเนาะค่ะ แต่ยังไม่ตกนะคะ เดี๋ยวพาเดินดูนะคะทุกคนคะ เดี๋ยวเอาตัวอีหน่อยก่อนค่ะ <laughs> เพราะว่าถือมาปลูกต้นไม้เนาะค่ะเนาะ เห็นไหมคะทุกคน สวยไหม สวยไหม ยอดเขายามเช้าเนาะค่ะเนาะ บ่เช้าปานใดดอกค่ะ สายแล้วค่ะ ตอนนี้สายๆ แล้วนะคะ เมื่อคืนก็ฝนตกปรอยๆ นะคะทุกคน ฝนตกปรอยๆ มากค่ะ บ่แฮงเฮาก็เย็นอยู่เนาะค่ะเนาะ ทุกคนเนาะ บ่แฮงก็เย็นอยู่ค่ะ พาเดินดูนะคะ บรรยากาศดีๆ เนาะค่ะเนาะ ธรรมชาติสวยๆ บรรยากาศสดชื่นมากเลยค่ะพี่น้อง ค่ะ ถนนเข้าบ้านค่ะ ทอนก็เลยมานั่งชมวิวทิวทัศน์ตรงนี้เนาะค่ะเนาะ เอาบรรยากาศมาฝากพี่ๆ ทุกคนนะคะ สวัสดีนะ เมื่อคืนก็ฝนตกปรอยๆ นะคะทุกคน ฝนตกปรอยๆ มากค่ะ บ่แฮงเฮาก็เย็นอยู่เนาะค่ะเนาะ ทุกคนเนาะ บ่แฮงก็เย็นอยู่ค่ะ ค่ะ มันมืดครึ้มๆ เย็นๆ สบายนะคะทุกคน พาดูนะคะ พาเดินดูนะคะทุกคนค่ะ บรรยากาศนะคะ เก็บวิวสวยๆ มาฝากเนาะค่ะทุกคนเนาะ เห็นบ่ค่ะ เห็นบ่พี่น้องคะ สวยไหม สวยไหม <laughs> อันเหลื่อมตาเนาะค่ะ ตากะยีๆ เนี่ย <laughs> ไม่เป็นไรค่ะ ยีกะงามคือเก่า เพิ่นว่า <laughs> เห็นบ่ค่ะพี่น้องคะ บรรยากาศดีมากเลยค่ะ วันนี้ค่ะ คอยดูนะคะพี่น้องค่ะ คอยดูนะคะ นะคะพี่น้องค่ะ บรรยากาศนะคะ บรรยากาศเขาใหญ่ค่ะ บรรยากาศนะคะ ธรรมชาติกะเขียวงามค่ะทุกคนค่ะ <coughs> ถ้าบ่มีอันนี้เข้ามา ก็บ่มีดอกค่ะ คนเข้ามานะคะ มีแต่ทอนอยู่ <laughs> อันเหลื่อมตาเนาะค่ะ ตากะยีๆ เนี่ย <laughs> ไม่เป็นไรค่ะ ยีกะงามคือเก่าเพิ่นว่า <laughs> เห็นบ่คะพี่น้องคะ เห็นไหมคะทุกคน สวยไหม สวยไหม ยอดเขายามเช้าเนาะค่ะเนาะ บ่เช้าปานใดดอกค่ะ สายแล้วค่ะ ตอนนี้สายๆ แล้วนะคะ ทุกคนคะ ดูค่ะ อันคนงามสิพาเดินชมบรรยากาศเนาะค่ะเนาะพี่น้อง เดินดูบรรยากาศเลยค่ะ บ่แม่นชวนชมเลยค่ะ เดินดูบรรยากาศ ทุกคนคะ ดูค่ะ อันคนงามสิพาเดินชมบรรยากาศเนาะค่ะเนาะพี่น้อง เดินดูบรรยากาศเลยค่ะ บ่แม่นชวนชมเลยค่ะ เดินดูบรรยากาศค่ะ ขอบคุณที่ดูจนจบนะคะเนาะ เจอกับทอนคลิปหน้านะคะ ฮัลโหล สวัสดีค่ะ ค่ะพี่น้องค่ะ สวยงามมากเลยค่ะ เครื่องทำความสะอาดอยู่เนาะค่ะ ค่ะ บ่เป็นหยังเนาะค่ะ เสียงเพิ่นกะดังอยู่ แต่ก็อยู่ไกลกะทอนอยู่เนาะค่ะเนาะ ไม่เป็นไร บรรยากาศนะคะทุกคนค่ะ ค่ะ มืดๆ ครึมๆ เย็นๆ สบายนะคะทุกคน พาดูนะคะ พาเดินดูนะคะทุกคนค่ะ บรรยากาศนะคะ เหมือนฝนจะตกเนาะค่ะ แต่ยังไม่ตกนะคะ เดี๋ยวพาเดินดูนะคะทุกคนค่ะ เดี๋ยวเอาตัวอีหน่อยก่อนค่ะ <laughs> เพราะว่าถือมาปลูกต้นไม้เนาะค่ะเนาะ ค่ะ มืดๆ ครึมๆ เย็นๆ สบายนะคะทุกคน พาดูนะคะ พาเดินดูนะคะทุกคนค่ะ บรรยากาศนะคะ บรรยากาศค่ะ ดีไหมคะทุกคนคะ ทอนพาเดินนะคะทุกคน เห็นไหมคะพี่น้องคะ เห็นไหม บรรยากาศดีมากเลยค่ะ วันนี้ค่ะ คอยดูนะคะพี่น้องค่ะ คอยดูนะคะ เก็บวิวสวยๆ มาฝากเนาะค่ะทุกคนเนาะ เห็นบ่ค่ะ เห็นบ่พี่น้องคะ สวยไหม สวยไหม ร่มรื่นไหมคะทุกคน เนี่ยค่ะพี่น้องคะ เห็นบ่คะ ดูค่ะพี่น้องคะ เดินดูนะคะ บรรยากาศดีๆ เนาะค่ะเนาะ ธรรมชาติสวยๆ บรรยากาศสดชื่นมากเลยค่ะพี่น้อง ค่ะ มืดๆ ครึมๆ เย็นๆ สบายนะคะทุกคน พาดูนะคะ พาเดินดูนะคะทุกคนค่ะ บรรยากาศนะคะ สวัสดีค่ะ เพื่อนๆพี่ๆทุกคน วันนี้จะพาเดินดูบรรยากาศนะคะ ทุกคนค่ะ เขาใหญ่บรรยากาศดีส่ำใดเนาะค่ะเนาะ มาดูกันค่ะ ดูค่ะบรรยากาศนะคะ ฮัลโหล สวัสดีนะคะทุกคน วันนี้ก็เอาวิวทิวทัศน์มาฝากนะคะ ทุกคน บรรยากาศดีมากเลยค่ะ บรรยากาศนะคะ ธรรมชาติกะเขียวงามค่ะทุกคนค่ะ <coughs> ถ้าบ่มีอันนี้เข้ามา เขาบ่มีดอกค่ะ คนเข้ามานะคะ มีแต่ทอนอยู่นี่ค่ะพี่น้องค่ะ สวยงามมากเลยค่ะ สวัสดีค่ะ เพื่อนๆพี่ๆทุกคน วันนี้จะพาเดินดูบรรยากาศนะคะ ทุกคนค่ะ เขาใหญ่บรรยากาศดีส่ำใดเนาะค่ะเนาะ มาดูกันค่ะ เดินชมวิวทิวทัศน์นะคะ ทุกคน เจริญหูเจริญตาค่ะ เพราะว่าเฮามองไปทางใดก็เขียวนะคะ ทุกคน เขียวค่ะ เขียวงามมากเลยค่ะ อันนี้สนามวงมุนนะคะเด้อ สนามวงมุนนะคะ นี่ค่ะ จะเดินดูบรรยากาศนะคะ ทุกคนค่ะ เสียง อันนี้ถนนนะคะ ถนนเข้าบ้านค่ะ เห็นไหมคะทุกคน สวยไหม สวยไหม ยอดเขายามเช้าเนาะค่ะเนาะ บ่เช้าปานใดดอกค่ะ สายแล้วค่ะ ตอนนี้สายๆแล้วนะคะ